เข็มทิศชีวิตหนึ่ง บทที่1มีทั้งหมด5หัวข้อนะครับผม หัวข้อแรกก็คือหยุดทบทวน หัวข้อที่2คือคุณยายเจ้าปัญญา หัวข้อที่3คือต้นไฟ หัวข้อที่4คือเกิดมาทำไม หัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่5คือ เด็กอ้วนกินอุจจาระ ภาคที่1นะครับผมก็คือหัวข้อที่1นั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะครับผมหยุดทบทวน ลองสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจ ออกยาวๆรู้ ลงไปในใจของตัวเอง ดูให้เห็นว่า ใจนี้เหนื่อยบ้างไหม เรา จะเห็นว่าใจมันไม่ได้แต่จะส่งให้ ยึดมาเกาะที่ตัวหนังสือ ไม่ยอมก้มลงดูรู้สึก รับรู้ความรู้สึกของตัวเอง ใจของเราเผลอออกไปวุ่นวายกับสิ่งต่างๆอยู่ตลอดเวลาพอใจมันเหน็ดเหนื่อยปั่นป่วนใจก็ ยิ่งวิ่งไปทำดูฟังคิดมากขึ้นไปอีก ใจของเราแก้ปัญหาผิดที่ เดินผิดทางและเราไม่ได้เหนื่อยเฉพาะในวันนี้แต่ต้อง วิ่งวุ่นตั้งแต่เช้าจรดค่ำแต่เป็นทั้งชีวิตที่ผ่านมา ใจของเราขึ้นขึ้นลงลงเหมือนรถไฟเหาะตีลังกาเดี๋ยวหัวเราะเดี๋ยวร้องไห้ มีความสุขมีความทุกข์สลับกันไปมาไม่มีวันสิ้นสุด หลายคนเหนื่อยอย่างนี้ตั้งแต่เกิดจนตายแต่หากไม่รู้ความลับของชีวิตไม่เข้าใจขบวนการสร้างความสุขในชีวิตที่มั่นคง ยั่งยืนเราก็จะดำเนินเป้าหมายชีวิตผิดพลาดบริหารชีวิตผิดวิธี เหมือนคนเดินทางสู่ดินแดนที่ไม่เคยไป โดยไม่มีแผนที่ไม่มีเข็มทิศได้แต่ทำตามตามกันไป ทั้งที่เห็นว่าคนที่เดินไปข้างหน้าสะดุด ล้มคว่ำหลงทางจนวันสุดท้ายของชีวิตจะมีสักกี่คนที่ไปถึงเป้าหมาย สวยงามอย่างที่หวาดหวั่น หนังสือเล่มนี้จะช่วยค้นพบความจริง ที่จะทำให้ชีวิตของเราไม่เหนื่อยฟรี บทที่2คุณยายเจ้าปัญญา มีคุณยายคนหนึ่งอาศัยอยู่กับหลานอีก2คน ทุกวัน หลานทั้งสองจะออกไปเที่ยวสนุกสนานตามห้างตามบาร์โรงหนังโรงละครทิ้งให้คุณยายอยู่บ้านคนเดียวพอคุณยายห้ามปรามหลานๆก็ตอบว่าแม้ทำงานมาเหน็ดเหนื่อยจะขอออกไปหาความสุขบ้างสิ กลางคืนวันหนึ่งหลานทั้งสองกลับมาถึงบ้านเห็นคุณยายกำลังเดินก้มๆเงยๆอยู่หน้าบ้านถาม ได้ว่าถามได้ความว่าคุณยายกำลังหาเข็มเย็บผ้าที่ทำตกไป หลานทั้งสองถามว่า คุณยายทำเข็มหล่นตรงไหน จะได้ช่วยหาให้เจอ คุณยายรีบตอบทันที อ๋อ ยายนะทำเข็มหล่นตรงหน้าเตียงในห้องนอนจ้ะ อ้าว แล้วยายมาหาตรงนี้ทำไมล่ะจ๊ะ หลานถาม ก็ยายเห็นว่า ตรงนี้นะ ไฟมันจะสว่างดี เผื่อจะเจอได้ง่ายๆ เท่านั้นเอง หลานทั้งสอง ก็ลงมาหัวเราะ จนท้องแข็ง ยายจ๋า ยายงงหรือเปล่า เข็มหล่นในห้อง แล้วมาหาที่ ใต้เสาไฟเนี่ยนะ คุณยายตอบกลับทันที ทำไมจะไม่ได้หลานรัก ก็ที่หลานน่ะ ทำความสุข หล่นหายไปจากใจ ยังไปเที่ยวหาตามผับตามบาร์ตามห้างได้ทุกวัน ต้นไฟ บทที่3นะครับ ต้นไฟ เคยสังเกตบ้างหรือไม่ว่า มีแรงผลักพุ่งขึ้นมาจากในใจ ผลักให้เราเดินไปโทรศัพท์หาเพื่อนเวลาเหงา ไปเปิด ทีวีดู เปิดวิทยุฟัง ออกไปข้างนอก เจ้าความรู้สึก โหยโหย กระวนกระวายลึกๆ ความ เร้าร้อนบางวันในใจก็มีอยู่ตลอดเวลา นี่เองเป็นแรงผลักที่ทำให้เราพูดทำคิดอะไรอยู่ตลอดเวลา ตอนเราเป็นเด็กเล็กๆ แรงผลักในใจก็ดันให้เรา หาขวดนม หาคนกอด หาตุ๊กตาหรือของเล่น เพื่อให้รู้สึกมั่นคงและอบอุ่น พอโตขึ้นแรงผลักเหล่านี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม แต่รายละเอียดเปลี่ยนแปลงไปตามวัย ของเล่นอันเล็กๆอาจจะกลายเป็นรถยนต์คันสวยๆ เป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ หรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆ เราวิ่งหาเงิน สร้างบ้าน ซื้อรถ สะสมอำนาจเกียรติยศ ไขว่คว้าหาความรักและหาคนแวดล้อม ด้วยความหวังว่า ใจเราจะอิ่มเต็ม เมื่อได้สิ่งที่ถูกใจมาครอบครอง แต่ความสุขทั้งหลายไม่เคยอยู่กับเราได้นาน มีความสุขอยู่ได้ไม่นาน ความทุกข์ ความขุ่นมัว ความเครียด กังวลใจ ความ วุ่นวายต่างๆ ก็วนกลับมาอีก ไม่ว่าจะหาอะไรอะไรมามากมายสักเพียงไหน หลุมในใจทั้งหลายดูเหมือนจะไม่มีวันเต็ม เราไม่เคยอิ่มจนกว่าเราจะสังเกตเห็นว่า ต้น เหตุไฟที่ลุกไหม้ท่วมใจมาจากไฟกองเล็กๆในใจของเรา เข็มทิศ ลองสังเกตแรงผลักดันในใจของเราทันทีที่มีความคิดเกิดขึ้น ว่ามันจะจูงเราไปทำอะไรเพื่ออะไร เราวิ่งไปหาคนหรือหาสิ่งของ อยากให้เขาพูดหรืออยากให้ หรืออยากทำอย่างที่เราต้องการ ถ้าไม่ได้ก็จะเกิดความ เร่าร้อนกระทบกระเทือนราวกับชีวิตของเราทั้งชีวิต นั้นแขวนไว้กับคนนั้นหรือสิ่งสิ่งนั้น ใจของเราวิ่งขึ้นวิ่งลงตามเหตุการณ์สถานการณ์ภายนอกจะนำไป แล้วเราควรทำอย่างไร จะต้องเสแสร้งดัดแปลงความรู้สึกต่อสิ่งสิ่งอื่น อื่นหรือ เปล่า ทุกวันนี้เราเห็นตำราของชาวตะวันตกมากมายที่สอนให้เรา
Be proactive.
เป็นเชิงรุกบ้าง
Be in the present.
อยู่กับปัจจุบัน บ้าง หรือมี EQ บ้าง ความหมายของสิ่งเหล่านี้ก็คือให้เรามีสติรู้สึก ระลึกรู้สิ่งต่างๆ ที่มากระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจ ให้มีสติ ต่อทุกการรับสัมผัส มีช่องว่างที่จะ ใช้ตัดสินใจ เลือกปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้น ที่น่าเศร้าก็คือหนังสือดีๆเหล่านั้น ไม่เคยช่วยเปลี่ยนแปลง ชีวิตเรา ข้อคิดดีๆ เป็นเพียงความรู้ที่จบอยู่แค่สมอง แต่ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราได้ เพราะมัน เข้าไม่ถึงใจ จนกว่าเราจะยอมหยุด แล้วเริ่มต้นเข้าใจจิตใจตนเอง ตอนที่ 4 บทที่ 4 นะครับผม เกิดมาทำไม ความรู้แผนใหม่ที่ฝึกค้นพบไม่กี่ปีมานี้เอง บอกว่ามนุษย์จำเป็นต้องฝึก ฟื้นฟูความฉลาดทางอารมณ์ EQ เพื่อดำเนินดำรงให้ตัวเรา เหมาะสมงดงาม ในขณะที่ชาวพุทธรู้มากกว่า 2,500 ปีแล้วว่า มนุษย์เกิดขึ้นมาเพื่อฝึกฝนพัฒนาตนเอง เราสามารถมีความรู้สึกตัว มีสติ เลือกปฏิกิริยาในการตอบสนอง คิดพูดกระทำด้วยสติปัญญาที่สมบูรณ์ถึงพร้อม และเป็นอิสระจากภายนอก แตกต่างจากสัตว์ที่มี ปฏิกิริยาตอบโต้ ไปตามสัญชาตญาณ แต่ดูเหมือนเรายังมัวแต่รอ ให้ฝรั่ง เป็นผู้นำความรู้ดั้งเดิมของเรามาบอกเราอีกครั้งเท่านั้นเอง และที่น่าเศร้าก็คือ เรามักจะได้รับการฝึกเพียงให้รับประทานอาหารได้ด้วยตัวเอง พูดได้เดินได้ วิ่งเป็น เรียนหนังสืออย่างหนักเพื่อให้มีความสามารถในการทำงานหากิน แต่ไม่ได้รับการฝึกเพื่อพัฒนาศักยภาพความเป็นมนุษย์ ให้มีจิตใจที่เป็นอิสระจากสัญชาตญาณ สามารถมีความสุขสงบได้โดยไม่ต้องขึ้น กับปัจจัยภายนอก เราได้แต่ทำตามตามกันไป ทำอย่างเร่งรีบโดยไม่มีโอกาสหยุดคิด แข่งกันเรียน แข่งกันทำงาน แข่งกันหาเงิน พอมีเงินก็รีบแต่งงาน รีบมีลูก ให้ทันใช้ แต่ไม่รีบแก่ รีบเจ็บป่วย หรือรีบตาย ไม่ทันฉุกคิดว่าเราต้องแก่เจ็บป่วย และอีกไม่นานนับจากวันนี้ก็จะไม่มีเรา บนโลกใบนี้อีกต่อไป แล้วชีวิตคนคนหนึ่งเร่งรีบเสียจนกระทั่งไม่มีโอกาสจะหยุดเพื่อถามตนเองเลย หรือว่าชีวิตนี้มีอะไรมากไปกว่าการหาเงิน การมีครอบครัวทำชั่ว บ้างดีบ้าง หัวเราะบ้าง ร้องไห้บ้าง มีสุขบ้าง ทุกข์บ้าง แล้วก็จากโลกนี้ไป การที่เราวิ่งไป หนูถีบจักร เพียงเพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนทำกัน มันถูกต้องเพียงพอ และเป็นเส้นทางที่จะพาเราไปสู่ความสุข ความสบายกาย ความสบายใจ อย่างที่ใฝ่ฝันไขว่คว้าได้จริงๆหรือ
Found life is spent trying to find something to go with the time we have rushed through LRYING to save Will Rogers.
ตอนที่ 5 ตอนสุดท้ายนะครับผมของบทหนึ่ง เด็กอ้วนกินอุจจาระ ครั้งหนึ่งท่าน ชยสาโร พระภิกษุชาวอังกฤษ อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดป่านานาชาติ และเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชา สุภัทโท ได้เคยเล่าให้ฟังถึงภาพภาพหนึ่งว่าเป็นภาพของเด็กผู้ชายตัวอ้วนน่ารักกำลังทำท่าตักอาหาร และรับประทานอาหารต่อหน้าอย่างอร็ดอร่อย หากแต่อาหารที่อยู่ในจานนั้นเป็นกองอุจจาระขนาดใหญ่ที่มีแมลงวันตอมอยู่เต็ม คำบรรยายใต้ภาพนั้นกล่าวว่า แมลงวันหลายล้านตัวบนโลกนี้ จะหลงผิดทั้งหมดได้อย่างไร ถ้าอุจจาระไม่อร่อยจริง ความจริงก็คือการที่แมลงวันหรือคนมากมายทำตามๆกัน ไม่ได้แปลว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีเสมอไป วินาทีที่ลองหยุดทบทวนการดำเนินชีวิตของพวกเราดู เราแน่ใจแล้วหรือว่าการที่เราทำเหมือนคนอื่นทำกันนั้นจะทำให้ชีวิตถึงจุดมุ่งหมาย มีความสุขได้อย่างที่เราใฝ่ฝัน เราจะหยุดพัฒนาตนเอง เพียงเพื่อให้เราหาเงินได้เข้าสังคมได้ เป็นที่ยอมรับทั้งที่เรารู้ว่าไม่ว่าจะทุ่มเทมากแค่ไหน ทุกอย่างในชีวิตสามารถ พบผัน เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ภายในพริบตาเดียว ครอบครัว การเงิน ทรัพย์สมบัติ หรือแม้แต่คนรัก อาจไม่อยู่กับเราดีๆ อย่างนี้ตลอดไป ชีวิตเป็นของเรา เราควรมีโอกาสเลือกวิธีทางเดินชีวิตของเราด้วยความรู้สึกตัวอย่างเต็มเปี่ยม ให้มั่นใจว่าเราอยากทำอย่างนี้ และสิ่งที่เรากำลังทำนี้จะพาเราไปสู่ เป้าหมายที่เราต้องการจริงๆ
About the time one learns to make the most of life, most it is gone.
เมื่อถึงเวลาที่เราเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตให้คุ้มค่าที่สุด มันก็หายไปแล้ว
เข็มทิศก่อนที่เราจะเริ่มออกเดินทางต่อไป เราควรจะหยุดทบทวนสำรวจชีวิตตนเองว่าทั้งชีวิตทำอะไรเพื่ออะไร เร่งเพิ่มตัวเลขในธนาคารอย่างบ้าคลั่งเพื่อความมั่นคงของชีวิต แต่เครียดกังวลตลอดเวลา ฝ่าฟันกับคนอื่นทุกวินาทีทาง หวังว่า เมื่อเป็นที่หนึ่งแล้วจะมีความสุข แต่ความสำเร็จดูท่าจะห่างออกไปทุกที ทำงานหามรุ่มหามค่ำเพื่อครอบครัวที่อบอุ่นมั่นคง แต่ไม่เคยอยู่ รื่นรมกับ ครอบครัว เสพความสุข ทุกอย่างมาใช้ชีวิต จะได้มีความสุขนิรันดร์ แต่ยิ่งรู้สึกยิ่งแห้งแล้งหดหู่หวาดหวั่นมากขึ้น ลองใช้เวลาทบทวน ลองเขียนคำ ตอบของตนเองดู วินาทีที่ทำอะไรเพื่ออะไร หยิบโทรศัพท์ โทรหาเพื่อน เปิด ทีวีตลอดเวลา เพราะใจมันว้าวุ่นเหงา เกร็ง ขยับตัวเพราะว่าเบื่อ กินเพราะว่าเหงา พูดเพราะไม่รู้จะทำอะไรดีกว่านั้น ตำหนิคนอื่นเพื่อให้รู้สึก ว่าตนเองดีกว่า หาทำอะไรทำตลอดเวลา เพื่อให้ตนเองรู้สึกว่ายังมีค่า แต่ก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งหงุดหงิด และหมดพลัง เฝ้าสังเกตตามดูแต่ละขณะว่าเรากำลังจะทำอะไร เพื่ออะไร ดูที่ความรู้สึกที่ใจของเราที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา คอยสังเกตแรงผลักดันภายในใจเรา ครับผมก็จบแล้วบทที่ 1 เดี๋ยวเราจะมาต่อบทที่ 2 กันนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้าสื่อออกไปทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจไม่กระจ่างแจ้ง กราบวิงวอนบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัวพี่ๆทุกท่าน ฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรม ขอบคุณครับ